สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับป้าลุงก่อน สวัสดีครับ ไผเด้ ไผน่ะ ไผ ไผนี่ไผ หาก็ตื่นนอนป้าลุงเอ้ย
เพิ่นหยอกเฮาอีกได้ไหมนะ เฮาลงมาเพิ่นเฮ็ดได้นะ นี่
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับป้าลุงก่อน ฮะ สวัสดีครับป้าลุงก่อน
เฮ็ดเหมือน
เออ เฮ็ดคิ้วจู้กันดู เฮ็ดคิ้วจู้กัน เฮ็ดอีหยังนั่นนะ
เฮ็ดใหม่ด้วย เฮ็ดใหม่
โอ้ เรียนกาแฟนี่ อ่ะ พับตาหวานดู รับตาหวานดู รับตาหวาน ปิ๊งปิ๊งดู รับ ปิ๊งปิ๊งดู ไปใส่ ไปใส่ ไปใส่หัวล้านเด้ หัวล้านเด้ หัวล้านเด้ ลูก ใส่หัวล้าน ใส่หัวล้าน สวัสดีครับป้าลุงก่อน สวัสดีครับป้าลุงก่อน สวัสดีครับก่อน ทุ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  ถ้าแม่นอันสีดซุปเปอร์หมากดกตะกี้กันจับแต่เฮิงแล้ว อ๋อ ซุมนั้นยังบ่ทันได้เป็นลูก ยังบ่ทันได้เป็น ไปอีกหน่อย พาเลาะ บรรยากาศยามแลง ฝนก็หยุดตกไปแล้ว เสียงเขียดจะหน้าฮ้องแอ๊บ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 อยู่ ทางพี้ ทางพี้ มาทางพี้ เพิ่นว่า หำสิไปเอาบักแตงก่อนบ่ เออ จะไปเบิ่งเอื้อยบ่ เอื้อยก็ลกหญ้ายามแลง ขยันได้เขาก็ได้ ฝึกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ล้างเห็ดแล้วก็จนจะค่ำ ผู้ปันไฮ่นากัน ป๊าด ผู้ปลามาหำ ทั้งปลาซิวปลาน่ะ ปลาบ่มีปวกเอามาเกลือมันบ่แล้ว บ่ได้จังเกลือค่ำกว่านี้ซะก่อน ค่ำๆ จังเกลือ มากินหลาย คอไก่ลูก คอไก่ ไปยัง โอ้ย หาแดนหันขนาดปะลุงเอ้ย นั่น เสียงหยังบัดนี้ นั่น ไปทางไหน ไปแม่อุ้มปะ ไปแม่อุ้ม บ่ไปทางนั้นนะ มาทางพี้แม่ มาสิพามาทางพี้ มาเอาบักแตงพี้ แม่ต้นมะกะทันมาหามเป็นดอกตลอด หมากใหญ่ๆ กินไปแล้ว เขากำลังเขียวขึ้นมาแน่ เดี๋ยวมันแก้วเต็มที่ ดำแล้วไปบ่เฮิง ยังทันได้เขียว เฮิงบ่ได้จั่งเขียว เอาลูกย่าง ระวังล้มเด้อ ย่างไปพุ้น ไปนำหมาพุ้น ไปโลด พุ้นไปเอาหมากแตงพุ้น อยู่คันนาพุ้นไป ย่าง แม่ย่างก่อนเด้อซะเด้อ ห้ามแล่นทำไฮ่นาได้ น้ำท่วมข้าวเลย เป่งออกไล่ออก ต้นกล้วยเฮากำลังสิงาม มา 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 ไปหาฉีกอีหยังอีกแล้ว มาเด้อ แม่ไปป่าเด้อ มีหมากแตงเด้อ มาเด้อ กินหมากแตงเด้อ โอ้ หมากแตงเฮากะดกอยู่ พอได้กิน เบิ่ง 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 แม่เบิ่งก่อน โอ้ หน่วยใหญ่ๆ เด้ บ่ต้องมา บ่ต้องมา เออ แตงใหญ่ เออ อันนั้นหน่วยนี้ ไปล้างน้ำซะก่อน นี่แต่ขี้ดิน โอ้ย หมากใหญ่เลย โอ้ มันหักแมงมากินมานำ เออ พอแล้ว ซั่นนะกะ พอได้กิน ปลูกไว้กะ อันนี้ก็ขึ้น อันนี้เก็บไปกินตลอด เพราะบ่ได้ซื้อเขา น้ำถามแม่อยู่หั่นเด้อ เชื่อบักแตงมาล้มเลย มันหนักหมากก่อนบ่จัก หมากใหญ่ดิ บ่ต้องมาลูก บ่ต้องมา ผู้ บ่ต้องมา มันสิตก เบิ่งแม่สิเก็บเห็ดปวกตาบก่อนลูก เฮาบ่ต้องเข้ามาดอกลูก ไปทางใดก็พ้อแต่เห็ดเนาะ ว่าสิบ่เก็บเห็ดน่ะ บ่ต้องออก ออก ออก ไปเมือ เมือ เมือ ไปเมือ มาหาได้สองหมากแล้วเมือ โอ้ ไปเมือ ไปเบิ่งเอ้ยเนยปะ หน่อไม้ป้าลุงเอ้ย มีแต่หน่อใหญ่ๆ ถืกฝนแฮงกะใหญ่ ฝนตกฮำ โอ้ แหนงมันกะ สมมุติว่าอยากแกงกะบ่อึด เป็นไม้เป็นตอเบิด เป็นไม้เบิด ไม้ใหญ่บ่ ป้าลุงว่าหาขอแหน่จักหน่อ หน่อเดียวกินทั้งบ้านจ้า หน่อใหญ่เด้อ ทำขาให้ ตัวนี้ติ งามมาแท้ตัวนี้ อย่าเฮ็ด ทำอย่าเฮ็ด ประเภทหน่อน้อยมัน ตะตูดตะเต้ามันบ่อยากใหญ่ได้ มีแต่แม่สิเอาไปต้มกิน เบิ่งหมากสีดาความดกความมัน ขนาดว่าบ่ทันได้สุกเด้นี่ เป็นเบิดคู่ขอคู่ตา โอ้ ขึ้นยาวเบิดแล้ว หน่อไม้บักคำ สามกอ ถ้าแม่นยามแล้งไง มันซ้ำนี่นั่น เขาว่าแล้ว ได้ขายดี ส่วนยามแล้ง มาหามาพี้ลูก มาพี้ ซ้ำนี่เขาเจ้าตัดขายแล้วได้ซ้ำนี่ ซ้ำนี่พอดีแกงแซ่บ เขาเจ้าตัดเลย ตัดไปขายเลย หากอันนี้นะ หน่อไม้ไผป่าไผบ้านหลาย มาพี้ลูกมา มันสิคันคาย ป้าไปเบิ่งเอาเนยลกหญ้าป้า ป้า เออ บ่หามอยากได้ดอกอัญชันนะ หญ้ากับมือได้ บ่ได้เพิ่นว่าง เพิ่นเลยสิมาตัดเท่านี้ มันหก ออกมา ออกมา แต่มีงูมีแง้ว มา ออกมา เออ เออ ออกมาลูก ทาคิ้วบ่ ระวังตำลักนี่เด้อ เอาออกซะ เกะกะ มาทาคิ้วหามา เออ ทาคิ้วทาหน้าผากหามาแล้ว เสียงเขียดจะนาฮ้องลั่นทุ่ง ทำไมเฮ็ดแนวใด ทาคิ้วให้มันห้ามบ่ มา แนบเข้ามาใกล้ๆ มันหูจักเด้ ไอ้เป็นคิ้วยักษ์ข้างเดียวแล้ว มา มาพี้มา มันสิคันไข้มา อย่าไปจับ ไปเบิ่งกันเลยปะ ไปเด้อแม่ ไปป่าเด้อ ไปเด้อ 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 มาหำ เบิ่งเนยปะ เบิ่งป่าปะ ปะ พ่อตึกแหแล้วปะ พ่อตึกแหเอาปลาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว พ่อตึกแหแล้ว ตึกแหเอาปลาแล้ว ไปเบิ่งปลาเขาใหญ่ เบิ่งแม่หลีดลกหญ้า ลกหญ้ายามแลง หลายแฮงบ่หลีดหญ้า ผักอีตบ หญ้า หญ้า หญ้าหลาย หือ เอื้อยหลีดลกหญ้า จ้า แล้วสองไฮ่แล้วบ่เนย แล้วจักไฮ่แล้ว เออ มีแต่ไฮ่ มีแต่นา โอ้ มึงดูนะ ไฟตบนะ หลายหลาย ห่วย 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 สะดือ ลง ลง เดี๋ยวไปหาโผนเบิ่ง ท่านยังกะโยนลงใส่ข้าวใส่น้ำ ข้าวกะเท่านี้กะงามอยู่ หาหน้าเถียงลงมานี่ หากะวิดจากเพีย หากะเห็นป่งใบใหม่ โอ้ ก็ให้ได้ถิ่ม เขาเก็บออกจากไฮ่นาลูก บ่แม่นเก็บลง เข้าใจบ่ เข้าใจไหม เบิ่งแน่หมาน่ะ เบิ่งแน่หมาน่ะ มันสิหายน่ะ นั่น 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 โดโด อย่าเฮ็ดน้องเด้ ไปไปเดี๋ยวนี้ดื้อ บ่เอา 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 หามา ต้นดอกดาวเรืองก็งามแล้ว เป็นพุ่ม เป็นพุ่ม ทางนี้ก็มี ทางนั้นก็มี มาเด้อ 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 เสียงเขียดจะนาฮ้องสนั่น พ้อกันใหม่เด้อ มาพี้เด้อลูก มา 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 เออ มาให้แม่มา